สวัสดีชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับ เจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะฮะ ก็อยู่กับแว่นดำสักพักหนึ่งก่อน <laughs> 3-4 วันมานี้ก็นอนดึกตลอดเลยนะครับ F1 ที่อเมริกาเป็นเหตุแล้วเนาะก็อาจจะตาค้ำๆนะครับ ดูโทรมๆไปหน่อยนึงแล้วช่วงแดดช่วงนี้ก็แรงเหลือเกินนะครับ แต่ถ้าใส่พวกนี้เข้าไปก็ช่วยให้ดูสบายขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยเรื่องราวของค่ายส้ม KTM ฮะทีมที่เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์สร้างเซอร์ไพรส์นะครับในสุดสัปดาห์ ที่ผ่านมานะครับในเฮเรสที่สเปนสนามที่ 4 ทุกคนจะได้เห็นใช่ไหมว่าค่ายส้มเนี่ยโชว์ผลงาน ต้องเรียกว่า ดียกทีมทั้ง 2 คนนะครับทั้ง 33 Brad Binder และก็ 43 Jack Miller เนี่ยต่อสู้เพื่อชัยชนะครับ ไม่ได้ใช้คำว่าต่อสู้เพื่อหัวแถวเพื่อโพเดียมนะต้องบอกว่าต่อสู้เพื่อชัยชนะแล้วทั้ง 2 คนด้วยฮะ แต่ก็กลายเป็น Brad Binder นะครับที่ทำได้ในรอบ sprint เลยทำให้เขาก็สามารถชนะการแข่งขัน 2 ครั้งแล้วนะครับสำหรับหมายเลข 33 Brad Binder เนี่ยก็คือชนะ sprint ด้วยกันทั้งหมดเลย Jack Miller แม้จะพลาดไปนะครับก็คือพลาดท่าเสียทีให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ฟรานเชสโกบัญญายานะครับแต่แจ็คก็นะฮะยืนโพเดียมแบบหล่อๆได้ทั้ง 2 รอบใน sprint ในวันเสาร์แล้วก็ main race ในวันอาทิตย์ครับ ดังนั้นความสำเร็จตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับมันก็จะมีการถูกตั้งข้อสงสัยไปว่าเอ๊ะทำไมเป็นทีมที่อาจจะมีผลงานการทดสอบการ test รถที่ไม่ดีงามนักก่อนที่ฤดูกาลจะเริ่มต้นในสนามแรกเนี่ยแต่พอแข่งขันมาปุ๊บนะฮะเริ่มต้นที่ปอร์ติเมา circuit ในโปรตุเกสกลายเป็นว่า Jack Miller ก็สร้างความฮือฮานะครับด้วยการต่อสู้เพื่อหัวแถว แม้ว่าสุดท้ายแล้วก็จะพลาดโพเดียมไปเนี่ยแต่มันก็เป็นการส่งสัญญาณที่ดีว่า KTM เนี่ยนะฮะรอบซ้อมรอบ test เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ว่าดีงามไม่ได้ลุ้นนัก แต่พอสนามจริงนะครับลงสนามจริงไม่ใช่สิ่งสนามซ้อมเนี่ยนะเขาก็ทำผลงานได้อย่างน่าติดตามนะฮะ แล้วก็สิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับเราจะมาฟังดูทัศนะของทางผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงนั่นก็คือผู้จัดการทีม KTM Factory ครับฟรานเชสโก กุยดอตตินะฮะเขาออกมาเล่าออกมาพูดถึงหลายประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะฮะรวมถึงอาจจะไม่ใช่แค่นักแข่งทั้งสองคนด้วยนะครับรวมถึงดานี่เปโดรซาที่หลายคนเนี่ยยังตราตรึงใจในผลงานที่ผ่านมาที่เฮเรสแม้ว่าพี่จิ๋วของเราจะไม่ได้ ต่อสู้เพื่อหัวแถวเหมือนกับน้องๆสองคน แต่เขาคือส่วนสำคัญคือจิ๊กซอว์ตัวเด่นเลยนะครับที่ ผลักดันนะครับให้ KTM เนี่ยสามารถมีผลงานที่ได้ลุ้นกันมากๆครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของผู้จัดการทีมจากผมนี่แหละฮะบรรยายไม่ใช่เสียงของฟรานเชสโก กุยดอตติว่าแกว่ายังไงกันบ้างไปฟังพร้อมกันเลยครับ สำหรับฟรานเชสโก กุยดอตติก็ย้ายข้ามฝั่งจากดูคาติมานะครับก็แน่นอนนะฮะว่าการมาถึงของเขาก็มาพร้อมกับความยุ่งเหยิงหลายสิ่งหลายอย่างในปีที่แล้ว หลายคนก็มองว่าเขาจะอยู่รอดปลอดภัยเขาจะไปไหวหรือเปล่านะฮะเพราะว่าผลงานก็อาจจะดูเหมือนขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมแต่พอมาในปีนี้ผู้จัดการทีมคนนี้ก็ยิ้มหราเลยนะครับมาพร้อมกับความมั่นใจแบบ 100% นะฮะเขากล่าวว่า ในสนามเฮเรสที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราก็ไม่ได้ว่าขาดเหลืออะไรนะแต่ต้องมาดูกันว่าเรามันจะเป็นไปในแบบนี้เนี่ยต่อไปได้อีกหรือไม่นะครับ มันเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดีอย่างแน่นอนนอกเหนือจากความผิดพลาด2ครั้งในอเมริกาแล้วเนี่ยแต่เงื่อนไขมันก็ค่อนข้างที่จะถึงขีดจำกัดแล้วนะแล้วนักแข่งหลายๆคนก็ทำผิดพลาดกันเราต้องมาดูว่าในสุดสัปดาห์ เนี้ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าเรามีวันหยุดสุดพิเศษที่สเปนเกิดขึ้นนะครับทีนี้เมื่อพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสร้างความประหลาดใจให้กับผู้จัดการทีมบ้างไหมกุยโดติบอกว่า มันก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ในเชิงบวกที่อาจจะเกินกว่าที่เราคาดหวังเอาไว้มากเลยล่ะ แต่เราค่อนข้างแน่ใจว่าเราก็มาถูกทางแล้วนะ แล้วเราก็คิดว่าเราสามารถที่จะบรรลุผลการแข่งขันที่น่าประทับใจเช่นนี้ได้อีกเนี่ยในฤดูกาลหน้าต่อไปอย่างแน่นอนละ แล้วก็พูดถึง ตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับว่าสิ่งที่มันเป็นผลสำเร็จของ KTM มันก็อย่างเช่นว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจนะฮะอย่างเช่นกวาตาราโรเองก็โดนทำโทษด้วย long lap มาร์คมาเกสแล้วก็เอเนบาสซินินี่ก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น นะฮะแล้วก็การต่อสู้ของ ทั้งสองรายการที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกสตาร์ทนะครับหัวแถวได้กับนักแข่ง3คนเลยนะนั่นถือว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจน อันนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับก็คือ2รอบก็คือที่ว่าหมายถึงว่ารอบ sprint ครับแล้วก็รอบ main race ในเฮเรสเนี่ยทั้ง Jack Miller ทั้ง ดานี่เปโดรซานะครับผู้ที่เป็น test rider ที่ใช้สิทธิ์ wild card แล้วก็ Brad Binder เนี่ยสามารถที่จะออกสตาร์ทในนะครับ6คันแรกมันก็เลยให้ส่งผลในการทำงานในการแข่งขันจริงเนี่ยทั้ง2รอบทั้ง sprint แล้วก็ main race เนี่ยทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง ทีนี้เมื่อถูกถามถึงว่านะครับ ทั้ง Brad Binder และก็ Jack Miller เนี่ยก็สามารถที่จะต่อสู้และก็แข่งขันได้เนี่ยนะครับคิดว่า เรื่องของรถที่มันมีผลต่อนักแข่งทั้งสองคนเนี่ยมันมีความสำคัญเพียงใดนะครับความเหมาะสมของรถแข่งเนี่ยนะฮะ ฟรานเชสโก กุเดติบอกว่าผมก็คาดหวังนะว่าแจ็คเนี่ยเขาน่าจะก้าวเข้ามาแล้วก็อาจจะแบบว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักเล็กน้อยเพราะว่าหลังจากที่5ปีที่อยู่กับดูคาติมาเนี่ยแต่ผมไม่คิดนะฮะว่าเขา จะมีผลการแข่งขันครั้งแรกเนี่ยที่แบบว่าสวยหรูเลยล่ะเขาสามารถต่อสู้กับ โพเดียมเนี่ยได้นะครับในรอบ sprint ในรอบในสนามปอติเมาเนี่ย และแจ็คเองก็สร้างความประหลาดใจเป็นอย่างมากเลยแล้วก็ช่วยให้ มีส่วนในการพัฒนารถแข่งให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับ ทั้งสองคนนี้เขาก็ทำงานด้วยกันมาก่อนนะครับเพื่อนๆอธิบายเพิ่มเติมครับ Jack Miller ก็เคยอยู่พลาแม็กแล้วตอนนั้นคนที่เป็นผู้จัดการทีมพลาแม็กก็คือฟรานเชสโกกุยดอตติคนนี้แหละก่อนที่ในปีที่แล้วเขาจะย้ายมาเป็นผู้จัดการทีม KTM Factory นั่นเองนะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อถูกพูดถึงว่าในช่วงการพัฒนารถนะครับในฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเทียบกับอดีตของ KTM แล้วนี่มันเป็นยังไงล่ะ ผู้จัดการทีมบอกว่ามันก็มีสิ่งที่มันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดนะผมจำได้เลยในปีที่แล้วเนี่ยทันทีที่ผมมาถึงที่ KTM เนี่ยในการทดสอบที่เซปัง เราก็ค่อนข้างที่จะเจอปัญหาเล็กน้อยอยู่ มันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของทางเทคนิคที่อาจจะไม่มีทิศทางที่อาจจะแม่นยำเท่าไหร่นักนะฮะ เราก็แบบว่าพยายามที่จะมองถึงสิ่งที่เราได้ในฤดูกาลที่แล้วแต่มันก็เป็นเพียงส่วนเล็กส่วนน้อยเองนะครับหรืออาจจะแทบจะไม่มีเลยล่ะแต่ในทางกลับกันในปีนี้เนี่ยเราทำงานเราพัฒนาหลายส่วนเพิ่มขึ้นไปแล้วเราก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับในแต่ละประเภทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่แชสซีใหม่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับชิ้นส่วนเกี่ยวกับแอโรไดนามิก นะแล้วก็ในช่วงของฤดูหนาวนี่มันก็มีการดำเนินการต่างๆมากมายในทุกแผนกเลย นะมันเป็นความแตกต่างที่มันมีนัยสำคัญเลยล่ะทั้งในด้าน คุณภาพและประสิทธิภาพ ผมก็จะบอกว่าในส่วนของ แผนกที่เกี่ยวกับการทำรถแข่งเนี่ยเราก็แบบว่าได้เรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มากมายพอสมควร นะครับแล้วก็ได้ตอบสนองต่อปัญหาเหล่านั้นเนี่ยด้วยความเฉียบขาดแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อถูกพูดถึงนะฮะนักแข่งที่ถือว่าเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเลยเป็น test rider นะครับนักแข่งหมายเลข 26 พี่จิ๋วของเราซึ่งลง wild card ในเฮเลสด้วยเนี่ยบอกว่าเนี่ยนะครับคุณรู้สึกว่าเปโดซ่าเนี่ยนะครับ แล้วก็ทั้งบินเดอร์และก็มิลเลอร์เนี่ย เรียกว่าในทีมเนี่ยพวกเขามีนักขับทดสอบที่ดีที่สุดเลยที่มีที่แบบว่าอยู่ในสนามเนี่ย การมาถึงของเปโดซ่าเนี่ยมันกระตุ้นนะครับนักแข่งที่คุณมีอยู่เนี่ยได้หรือไม่ยังไงบ้าง ผู้จัดการทีมบอกว่านะครับในเช้าวันศุกร์เนี่ยผมต้องปลุกทุกคนเลยนะ แล้วก็บอกว่า พวกเราเนี่ยรู้จักดานี่กันอยู่แล้วเขาเนี่ยไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วล่ะแต่สิ่งที่เขาแสดงให้เห็นใน <coughs> การเป็นนักแข่งของเขาเนี่ยมันก็เกินพอแล้วเขาทำงานอย่างหนักมากในการที่จะพัฒนา แล้วก็เขาก็ทำตัวเองให้พร้อมนะครับสำหรับ ในการทำงานที่โรงรถของเรามันไม่ใช่ว่าข้อสรุปที่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ เรียกว่าสงสัยนะฮะว่าระดับความสามารถของเขาที่เขาจะมีอยู่เนี่ยแล้วเขาก็ยังคงเป็นนักแข่งที่อ่อนน้อมถ่อมตนเสมอนะครับกับบทบาทที่เขาได้รับในฐานะของ นักขับ test rider หรือว่านักขับทดสอบเนี่ย ดังนั้นก็จากทุกสิ่งนะครับที่เขาสามารถทำได้เนี่ยเขาก็นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงซึ่งเราก็ให้เครดิตไปกับตัวเขาแล้วก็ในส่วนของวิศวกรนะครับทีมงานที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วดานี่เองเขาก็รู้จักวิธีที่จะอธิบาย feeling นะครับ ข้อมูลต่างๆของเขาเนี่ยได้ดี มันก็เลยทำให้ชัดเจนว่าเราควรที่จะไปทิศทางไหนกันดีนะฮะ ทีนี้เมื่อถูกพูดถึงนะครับว่าหลังจากที่เฮเรสไปแล้วเนี่ย ดานี่เปโดซ่าเนี่ยนะครับเขารู้สึกว่าอยากจะ ลง wild card อีกครั้งหนึ่งที่สนามไหนยังไงหรือไม่เนี่ยนะฮะ ฟรานเชสโก กูโดติบอกว่านะครับในช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ตกลงกันไว้แล้วกับดานี่นะฮะว่า เราจะลง wild card ที่เฮเรสในสเปน และก็อีกที่หนึ่งก็คือที่มิซาโนในอิตาลี แต่มันก็เป็นไปได้ด้วยดีนะฮะในที่สเปน เพราะว่าเราสามารถที่จะเตรียมการได้อย่างถูกต้องเลย แล้วดานี่ก็ทำงานหนักมาก เราเองก็เตรียมพร้อมทุกอย่างให้เขาสำหรับการลงสนาม นะฮะ แล้วเราก็ให้ยางเข้าไปเพื่อที่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเขาจะไปทดสอบอีกครั้งที่บาเลนเซีย อันนี้ก็อาจจะเป็น private test ของ KTM นะครับ แล้วเราก็นะครับ <coughs> จะมาดูว่า ในการทดสอบในวันจันทร์เนี่ยนะครับเขาจะต้องการอะไรยังไงขึ้นมาบ้างนะฮะสำหรับในสิ่งที่จะเตรียมพร้อมในสำหรับการทดสอบ แต่นะครับ พอพูดถึงเรื่องของการลง wild card เนี่ยอันนี้กุลติบอกว่ามันก็อยู่ที่ทางดอน่านะครับว่าจะอนุญาตในสิทธิ์ wild card เนี่ยได้หรือไม่ยังไงนะครับ ตรงนี้ต้องมาดูกันไปก่อน ทีนี้นะครับเมื่อถูกถามต่อไปในประเด็นนี้นะฮะว่าอย่างนั้นถ้าเป็นสนาม home race ของ KTM ล่ะ ที่ออสเตรียครับสนาม Red Bull Ring เนี่ย มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมนะที่จะได้ใช้ wild card ที่ดานี่เปโดซ่าจะลงเนี่ย กุลติบอกว่าไม่นะครับมันไม่น่าจะเป็นที่นี่หรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าการทดสอบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในวันจันทร์เนี่ยนะครับดังนั้นก็คืออาจจะต้องดูสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก่อนนะครับว่ามันจะเป็นไปยังไงแต่ คิดว่าไม่น่าจะเป็นที่นั่นนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาไม่ได้วางแผนที่จะไป wild card ในสนาม home race นะครับเขาวางแผนไว้ที่อิตาลี แต่มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าก็คงจะต้องรอนะครับเพื่อการ wild card เนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะลงที่ไหนยังไงก็ลงได้ลงไปเลยหรือว่าอะไรมันก็มีรายละเอียดหลายอย่างอยู่นะฮะมันก็ต้องไปคุยกับทางผู้จัดเขาด้วยว่าผู้จัดเขาจะ อนุญาตให้ลงที่ไหนยังไงกันบ้าง อันนี้ผมเพิ่มเติมมาให้ครับ ทีนี้นะครับ <coughs> เมื่อพูดถึงนะครับความรู้สึกนะฮะที่ อดีตนะครับเด็กที่เคยปั้นมานักแข่งนะครับที่เป็นเคยทำงานร่วมกันมาเนี่ยเคยสร้างกันมาเนี่ยนั่นก็คือฟรานเชสโกบัญญาย่าเนี่ย วันนี้นะครับเปโก้เนี่ยก็คือสามารถที่จะเอาชนะคุณได้เนี่ย นะคุณรู้สึกว่าประเด็นนี้มันเป็นยังไงนะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างนะฮะ ฟรานเชสโก โกเดติก็กล่าวแบบติดตลกนิดนึงว่ามันก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรมากนักหรอกนะนะครับผมเนี่ยเคยเดิมพันไว้แล้วว่าเปโก้เนี่ยนะครับว่าเขาจะสามารถที่จะ ชนะและก็ทำได้ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันนะให้ดูคาติเนี่ยนะครับคว้าตัวเข้ามา ตั้งแต่ตอนที่เขาลงแข่งในโมโตทูแล้วยังไม่ชนะการแข่งขันด้วยซ้ำเนี่ย ดังนั้นผมเลยรู้ว่าในวันนี้ผมคิดว่าผมชนะการเดิมพันนะ เพราะว่าเปโก้เขาใช้เวลาถึง3ปีนะครับในการแข่งขัน MotoGP เนี่ย นะครับแต่ก็ผมก็เชื่อเสมอแล้วว่าเขาเนี่ยนะครับก็คงจะทำได้และก็ไม่มีทางที่จะหยุดอยู่แน่ๆนะฮะเขาเนี่ยมีความดื้อรั้น ซึ่งมันเป็นลักษณะพิเศษนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยอาจจะเรียกว่าเหมือนจะดูไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ในช่วงแรกๆเนี่ยแต่มันก็ช่วยนะครับสิ่งนี้มันช่วยทำให้เขาสามารถที่จะก้าวต่อไปในช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ ก็เช่นเดียวกันกับสิ่งที่เขาทำไว้เมื่อปีที่แล้วนั่นแหละเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะเก็บนะครับส่วนต่าง 91 แต้มที่เสียเปรียบควอตาโรอยู่เนี่ย ได้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็เช่นเดียวกับที่เขาทำเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละเพราะว่าเขาสามารถที่จะเรียกว่าควบคุมการแข่งขันได้เลยนะฮะหลังจากที่เขาได้ทำพลาดก็คือการที่ทำแต้มหลุดมือไป2สนามติดต่อกัน2ครั้งเนี่ยแล้วเขาก็แข็งแกร่งและรวดเร็วมาก ในวันเสาร์มันก็เป็น ความพึงพอใจอย่างมากของพวกเราเลยที่สามารถที่จะเอาชนะเขาได้ และก็ในวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็สมควรที่สุดแล้วที่จะกลายเป็นผู้ชนะนะฮะ ก็คือ KTM เนี่ยไปล้มเปโก้ได้นะครับในวันเสาร์นะฮะในรอบ sprint รอบ sprint เนี่ยก็ถือว่าต่อสู้กันได้อย่างมันเร้าใจแต่พอวันอาทิตย์ก็แพ้อย่างฉิวเฉียดนะครับต้องบอกว่าใช้คำว่าฉิวเฉียดนะเปโก้เองก็เกือบจะ ทานไม่อยู่เหมือนกันนะครับเกือบที่จะไม่รอดเหมือนกันล่ะนะ <coughs> ทีนี้นะครับเมื่อพูดถึงว่าเนี่ยในสนามเฮเรสเนี่ย นะครับคงจะมีคนที่คิดว่าพวกคุณน่าจะได้รับประโยชน์นะครับจากการทดสอบที่มากมายและก็ในเรื่องผลการแข่งขันที่มันออกมาในแบบนี้เนี่ยนะครับผู้จัดการทีมกล่าวว่าการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยนะครับมัน ก็จะเป็นไปในแบบนั้นแหละเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์มันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับกับปีที่แล้วเนี่ย ดังนั้นในส่วนของเกณฑ์มาตรฐานต่างๆที่เราปล่อยลงไปเนี่ยนะครับมันก็ถือว่ายังมีอีกมากมายนะครับที่จะต้องได้รับการทดสอบนะแล้วส่วนของดานี่เองเนี่ยเขาเคยทดสอบในที่นี่นะ แต่เชื่อไหมว่าเขาไม่ได้มาเซตรถนะครับให้มันเหมือนกับ2คนก็คือให้มันเหมือนกับแจ็คแล้วก็แบรดเลยนะฮะเขาก็จะเซตรถไปในอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นก็จะมาดูนะครับว่าใน การแข่งขันครั้งต่อๆไปเนี่ยนะครับมัน จะมีอะไรที่เราสามารถที่จะทำให้เราเข้าใจและก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของด้านเทคนิคกันไปนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะรับรู้ถึงสถานการณ์ที่เจอเนี่ยได้มากขึ้นจากตรงนี้นะฮะ นี่ก็คือสิ่งที่ทางฟรานเชสโก กุยดตินะครับสื่อสารกันออกมาทุกคนจะได้เห็นใช่ไหมฮะว่าผู้จัดการทีมคนนี้เนี่ยเขาก้าวขึ้นมาใน KTM เนี่ยพร้อมกับความท้าทายหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น บ้างก็ว่าเขาจะอยู่รอดปลอดภัยไหมเพราะว่าความอินดี้ของทางผู้บริหารของทาง KTM เนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะ อาจจะเหมือนคิดเร็วทำเร็วใช่ไหมถ้าไม่ได้ก็พร้อมที่จะเปลี่ยนพร้อมที่จะอะไรยังไงไหม ซึ่งในที่สุดนะครับกุยดติเองก็สามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลแต่ก็อย่างที่เขาบอกไปนะฮะว่า ความสำเร็จของ KTM เนี่ย ผมชอบเขาอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือเขาจะมองถึงปัจจัยอื่นๆนะฮะที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างเช่นเขาบอกว่า คุณก็อย่าลืมนะว่าควาตาราโร่เนี่ยก็ต้องเจอลงโทษแล้วแป๊บเจอ2 long lap เลยใช่ไหมล่ะ แล้วมาร์กเองก็ไม่อยู่เอเนียบาสเจนินี่เองก็ไม่อยู่นะฮะเขาพยายามที่จะเปรียบเทียบให้เห็นว่านักแข่งที่แข็งแกร่งนักแข่งที่มีโอกาสที่จะ ต่อสู้เพื่อหัวแถวเนี่ยก็คืออาจจะเป็นกระดูกชิ้นโตของนักแข่งใน KTM เนี่ยต่างก็เจอปัญหาใหญ่อยู่ในตอนนี้ต่างก็เจออุปสรรคอยู่เนี่ยมันก็เลยทำให้การทำงานของ KTM เนี่ยมันดูง่ายขึ้น เลยทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จตรงนี้ก็ถือว่าเขาก็ให้เครดิตไปถึงคนอื่นๆนะครับด้วยนะฮะไม่ได้บอกว่า มีความมั่นใจ 1,000,000%ว่านักแข่งของเราสุดยอดรถแข่งของเราต่อสู้ได้ไม่ว่าจะใครหน้าไหนอะไรประมาณนั้นนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่ให้เกียรติคนอื่นดีนะครับรู้สึกว่าถ่อมตัวดีนะ รวมทั้งการมาถึงของเปโดซ่านะฮะที่เรามองว่ามันก็ให้อะไรหลายอย่างอย่างที่ผ่านมาก็คือได้ผลการแข่งขันที่เรียกว่าสุดยอดในเฮเรสแล้วก็ น่าจะได้เป็นข้อมูลนะครับที่เป็นประโยชน์สำคัญมากๆที่จะเอาไปหา setting รถที่มันสมบูรณ์ perfect มากๆขึ้นในสนามที่ผ่านมาแต่ทั้งหมดทั้งปวงแล้วนะครับนี่คือแค่4สนามที่ผ่านไปถูกไหม ยังคงเหลืออีก16สนามฤดูกาลนี้เนี่ย มันจะเกิดอะไรกันขึ้นบ้างเราก็ยังไม่ทราบกันได้แน่นอนนะฮะแต่ถ้าถามผมว่า KTM ในตอนนี้นะครับ ก็คงจะอยู่ที่ วันเสาร์สำคัญเลย ตามจริงแล้วไม่ใช่แต่เพียง KTM นะที่ต้องเน้นโฟกัสไปที่วันเสาร์ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าวันเสาร์มันก็ต้อง qualify กันแล้วปีนี้มัน qualify เนี่ย qualify ครั้งเดียวใช้กับการแข่งขัน2รอบถูกไหมฮะ ถ้าคุณทำดี ปุ๊บเนี่ยนะครับในรอบ Q2 เนี่ยคุณได้สตาร์ทในแถวหน้าอย่าง KTM ก็ทำเนี่ยเห็นปะ นักแข่งทั้ง3คนทั้งแบรดทั้งแจ็คแล้วก็ดานี่เนี่ย ได้สตาร์ทใน1ใน6คันแรกอ่ะ มันเลยทำให้ต่อให้พลาดในรอบ sprint วันเสาร์ก็ยังมีวันอาทิตย์นะครับที่ให้ได้แก้มือ มันเป็นสิ่งที่ KTM ขาดหายฮะจุดนี้เนี่ย ทุกคนจำได้ไหมครับว่า ปีที่แล้วเนี่ย Brad Binder แทบจะมี grid start ที่ไม่ได้ดีงามอะไรเลยนะฮะ คือ น่าจะ10สนามขึ้นไปแล้วมั้งฮะที่สตาร์ทไม่อยู่ใน10คันแรกเนี่ย คือถ้าเราไล่เลียงดูว่าใครมีอัตราการแซงการทอนคืนอันดับที่ดี ผมว่า Brad Binder เนี่ยเป็นตัวอย่างเลยนะฮะว่านี่แหละต้องเป็นคนนี้เท่านั้น แล้วใครมี fastest lap นะครับหรือว่าเอาเป็น best race lap เนี่ย ที่แบบว่าโอเคนะครับหรือว่าเราจะว่าเป็น race pace แต่ละรอบก็ได้เนี่ย Brad Binder ก็จะเป็นนักแข่งระดับหัวแถวนะครับที่มี race pace ที่น่ากลัวมาก แต่มันมาพร้อมกับ grid start ที่อยู่อันดับที่10ลงไป แล้วคุณก็ไล่แซงคนนั้นคนนี้มา คุณก็มี race pace ที่ดีตอนคุณวิ่งคนเดียว นะซึ่งมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรถ้าคุณวิ่ง ถ้า race pace คุณดีกว่าหัวแถวเทียบเท่าหัวแถวแต่นะครับ คุณวิ่งไปอยู่คันที่12 13นู่นแล้วคุณก็ผลักดันมากๆนะครับ ยางมันก็ไปไวดีฮะถูกป่ะ ยางก็จะกินไวกว่าไอ้พวกที่ขับตาม racing line ของตัวเองแบบที่อยู่หัวแถวโดยที่ไม่ต้องมีใครไปก่อกวนอะไรมากมายเนี่ย เห็นไหมนี่คือสิ่งที่ KTM ขาดหายนะฮะก็คือการ qualify มาได้ดีถ้าทำได้ดีเนี่ยผมก็คิดว่านักแข่งที่ประสบ ปัญหาอยู่อย่างตอนนี้อย่างควาตาราโร่อย่างเงี้ยนะฮะ ก็น่าจะทำได้ดีนะฮะแต่เห็นไหมแฟบเองก็มีปัญหาเหมือนกับ KTM เมื่อปีที่แล้วล่ะนะครับ grid start เนี่ยอาจจะไม่ดีงามลุ้นให้เข้า Q2 นี่ยังเหนื่อยดังนั้น KTM มาถูกแล้วครับในตอนนี้พยายามเน้นนะฮะในวันเสาร์ เก็บนะครับ grid start ให้มันดีงามอย่าให้เกินแถว 2 ได้เนี่ยยังไงก็มีลุ้นที่จะสร้างความแตกต่างในตอนนี้แบทชนะไป 2 ครั้งในรอบ sprint นะครับสิ่งที่แจ็คเฝ้ารอผมเดาใจเขานะว่าเขาอยากจะเป็นคนแรกนะฮะที่ชนะด้วยรถ 3 ค่ายก่อนหน้านี้เขาชนะด้วย Honda เขาชนะด้วยดูคาติมาแล้ว คนที่รอ moment นี้มีคนหนึ่งนะฮะหมายเลข 12 ของอาปิเลียครับมาร์ควินยาเลสแต่ในตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนแจ็คเนี่ยเข้ามาท้าทายไอ้เป้าหมายตรงนี้เนี่ยแล้วนะครับแล้วเขาจะทำสำเร็จได้ในสนามไหนเชื่อว่าหลายๆคนเฝ้ารอประเด็นนี้อยู่แน่นอนนะครับทุกคนโอเคครับลากันไปก่อนนะฮะค่อยติดตามกันในคลิปหน้ารักษาสุขภาพกันด้วยครับ